เอ๊ะ ทำไมมันเงียบเชียบจริงเนาะ
อุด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 
มาแล้ว
อุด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  อุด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  ส่งสัญญาณตั้งแต่หน้าห้องเลย อุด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  โอ้ยแม่ไก่ อุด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 
ตัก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 
อุดอุด
ตักตัก
ตากไม่ไหวแล้วรุ่นนี้
ไก่มัน ไก่แก่แม่ปลาช่อน
ไอ้นี่เขา ชอบเราผสมเทียมกันหรือไงก็ไม่รู้
คือเขาเห็นฉากนี้แล้วเขาแบบลุ้น ว่าป้าจะไหวไหม
เราก็ภูมิใจแล้วงานแรกงานไหว้ครูพรเทพเล่นเรื่องนี้นางโกงสาวเชียว เล่นมางานสองงานยิ่งเล่นยิ่งแก่ยิ่งเล่นยิ่งแก่
สาวๆอยู่ไม่ได้หรอกที่เนี่ย ต้องแก่ๆดึกดำบรรพ์เนี่ยถึงจะทน
เขาว่าไว้ แก่กินเด็กเขาเรียกว่าอมตะ แต่ถ้าเด็กกินแก่กว่าอมตะกว่า
เบิร์ด เบิร์ด
ไม่แก่ธรรมดาด้วยเล่นมาตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกก็ยังเล่น
กูก็ยังอยู่นานเนาะ เพื่อนแม่นะเนี่ยลูก ไอ้หนูจะเพื่อนแม่เลยไง
เราจะเรียกกันยังไงดีฮะ ปกติเราเรียกกันน้า
ก็เรียก ไงดี
น้าเมียไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เรียกไงดีเว้ย
โอ้เรียกแม่ก็ไม่ได้
เอาอย่างนี้ เมียเพื่อนยายพร จบเรียกยากจัง
โอ้โหรุ่นนี้ตบเองเลยเว้ย มาอย่าได้ช้าเลย อาจารย์รับรองเนี่ย
ทำไมผัวกูช้าจังเลยวันเนี้ย วันนี้ผัวกูช้าจัง
มาไม่ต้องโทษใคร จังไรทั้งคู
เอ้
่
ย
ใช้ไรทั้งคู่ใช้ไรร้องผิด
เออ แหมร้องซะเสียวเลยอ่ะ
แม่ดูดู สวยดี ให้เธอพร้อมพัก มารักกับพี่ รับรองไม่มี แปรผัน เดี๋ยวจะพาไก่ใหญ่ เอาไปย่าง เอาเข้า อบฟางแล้วฟัน ไปแม่คุณ อุ้ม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  อุ้มนี่แหละ ตัวเบาดีจังแล้วแม่คุณเอ้ย
ใจ
มาแล้ว
จิบหาย
คืออะไรพ่อ
กินเต็มคาราเบลเลย อดอยากมานานแล้วเจ้าบอกคุณเนี่ย
เอาทำไมอดอยากมานานนะพ่อ
หัวไปไหนตอนไหนไปแล้ว
โอ้โหเฮ้ย
ของขาดด้วย
<laughs> โอ้
กิน เต็มที่
เหรอเนี่ยเหรออาการของคนกินเยอะอะ
นี่แหละจำไว้นะมึงอย่าไปกินอย่างนั้นนะมึงอย่าตะกระตะกรามนะ
<laughs>
ยิบหายโหงร่อนออกฤทธิ์เลยมั้ยล่ะ
เฮ้ยนั่น
ขาเนี่ยมันจะ
นั่น
ขาอ่อนอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย ขนตาทำไมมาอยู่ข้างล่างวะ
ไม่ต้องยิ้มทางนี้ไม่มีแรงแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
จะเอากูทำไมวะ ใจหายแวบไปยิ้มให้กูเนี่ย
แกจะไปไหนเนี่ย
<laughs> อุ้ยอุ้ย <laughs>
เชิดเชิดใส่ รูปร่างไม่น่าเชิดเลย
อ้าว
เฮ้ย มาแล้วไอ้เหมอมาแล้ว
โอ้ไม่มีแรงยกขาพ่อโอ้ยขาไม่มีแรงพ่อ
ตายว่ะยายคนเนี้ย ลิเกไม่เป็นไรไอ้เนี้ยตาย
หมดแรงหมดแรงขาอ่อน อ๋อ
โอ้ยนั่น
ไอ้ครับไอ้วอน
อะไร
กูมาคิดนะ
ว่า
ถ้ารุ่นกูเป็นอย่างนี้กูคงแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย นั่น เดินไม่ไหวเลยว่าหิ้วหัวตัวเอง
ดึงหัวให้ลุก
อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย ดูเสมอนะ
ไหวป่ะนะ